เรื่องย่อละคร ตุ๊กตา สุวภาพ สาวสวยที่ตกพุ่มไม้ในวัย ยี่สิบแปด ปี เมื่อสามี หิมวัฒน์ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในวันที่สุวภาพคลอดลูก เหตุการณ์นั้นทำให้เธอกลายเป็นคนเจ้าทุกข์ ไม่มั่นคงทางอารมณ์ โชคดีที่หิมวัฒน์ทิ้งมรดกไว้ให้ ประกอบกับมีเงินของบิดาซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ทำให้ครอบครัวของเธอที่ยังมีแม่และลูกสาววัยห้าขวบ น้องบูหรือเด็กหญิงบุรณาไม่ต้องลำบากมาก น้องบูเติบโตมาโดยได้รับอิทธิพลความเศร้าจากแม่ ทำให้เป็นเด็กเงียบขรึมไม่ร่าเริง จนได้ตุ๊กตาน่ารักตัวหนึ่งมา น้องบูดูมีชีวิตชีวาขึ้น และผูกพันกับตุ๊กตามาก แต่น้องบูมักจะพูดคนเดียว ตัดสาชายหนุ่มที่มาติดพันสุวภาพบอกว่าเป็นธรรมดาของเด็ก แรกๆสุวภาพก็คล้อยตาม แต่เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นทำให้เธอและกองสาวใช้เริ่มหวาดกลัว คงมีแต่สุดามารดาของเธอเท่านั้นที่ไม่กลัว น้องบูมีพฤติกรรมแปลกๆ เรียกตุ๊กตาว่าพี่ตุ๊กตา และทำเหมือนตุ๊กตาตัวนั้นมีชีวิต สุวภาพกลัวลูกเป็นอันตรายและกลัวผี เธอจึงนำตุ๊กตาไปทิ้งที่กองขยะ และบังเอิญเด็กหญิงพรรษาและใบทองน้าของเธอมาเจอจึงนำกลับไปบ้านด้วย ซึ่งพรรษามีลุงพันช่าง วิศวกรรูปหล่อเป็นผู้เลี้ยงดู เพราะพ่อแม่ของพรรษาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เมื่อนำตุ๊กตาไปไว้ที่บ้านก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆ พรรษาเก็บตัวชอบพูดคนเดียว มีเสียงเหมือนคนเดินรอบบ้าน และมีเสียงภาษาแปลกๆ ชวนขนหัวลุก พรรษาพาตุ๊กตาไปโรงเรียนด้วย ทำให้น้องบูและพรรษาแย่งตุ๊กตากัน สุวภาพเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนั้นมีผีสิงหรือมีมนต์ดำ พันช่างพยายามหาทางออกให้เรื่องนี้ เขาไม่เชื่อว่ามีผี แต่เชื่อว่าอาจจะมีสาเหตุบางอย่าง สุวภาพต้องการให้พันช่างเอาตุ๊กตาตัวนั้นไปจากบ้านเธอ แต่พันช่างสงสารบุรณาจึงปฏิเสธ ทั้งสองมีปากเสียงกัน ขณะเดียวกันเรื่องราวเหล่านี้ก็ทำให้ทั้งสองเริ่มผูกพันกันโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวของตุ๊กตาจะดำเนินต่อไปอย่างไร จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหลังจากนี้ สิ่งที่สิงอยู่ในตุ๊กตาใช่ผีหรือไม่ และสองครอบครัวที่ต่างเจอเรื่องลี้ลับจะกลับมาสงบสุขอีกครั้งได้อย่างไร ติดตามและร่วมลุ้นทุกเหตุการณ์ได้ในละคร ตุ๊กตา ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดเลข สามสิบห้า เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้